สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ รายงานสรุปยอดขายที่สามารถระบุช่วงได้นะครับ รายงานตัวนี้เนี่ยเราจะสามารถดูยอดขาย แบ่งออกเป็นยอดขายเงินสดก็คือเก็บเลยได้ณช่องนี้นะครับ ดูยอดขายที่เป็นการเก็บแบบขายเงินเชื่อก็คือยอดนี้นะครับ มันก็จะเป็นยอดที่แสดงให้เราเห็นได้ตรงนี้นะครับ ดูได้เลยนี่ครับช่องนี้ ส่วนยอดนี้ก็จะเป็นยอดเงินสด แล้วก็ยอดนี้นะครับ เป็นยอดของบิลใบนั้นนะครับอันนี้จะเป็นยอดของบิลใบนั้น ส่วนยอดข้างหน้าเนี่ยจะเป็นยอดที่เกิดขึ้นกับการทำรับชำระอาจจะเป็นผลเลขไม่ตรงกับข้างหลังนี้ เหตุผลเพราะยอดข้างหน้าเนี่ยจะเป็นเลขที่มีผลรวมของใบขาย ผลของผลรวมใบขายเป็นหลักนะครับ ซึ่งรวมกันมา เราจะมาดูช่องนี้กันนะครับ ช่องนี้เนี่ยถ้าเห็นมองดีๆเนี่ยจะมีดอกจันมาเกี่ยวข้องด้วย และเดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่มเติม มียอดเงินโอน ยอดเช็คในรายงานตัวนี้ อันนี้ผมจะมาให้ดูตรงนี้ครับ ตรงนี้เนี่ยผมดูรายงานสรุปยอดขายประจำวันนะครับ แยกตามมูลค่าเงิน Product อันนี้จะเป็นรายงานที่ระบุช่วงวันได้ ผมจะเลือกเลขที่ใบขายนะครับ จากวันที่หนึ่งเดือนสิบสองเห็นนะครับ ของปีสองพันห้าร้อยอ่ะสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หรือคริสตศักราช สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง จนถึงวันที่สามสิบเอ็ด เดือนหนึ่ง ของปีสองศูนย์หนึ่งสอง นะครับ เราก็เลือกคนขายเป็นคนนี้ครับ รหัสพนักงานของเขา ศูนย์ศูนย์ศูนย์เก้า เลือกวันที่รับชำระคือช่วงวันที่ ยี่สิบหก เดือนหนึ่ง ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนหนึ่ง พารามิเตอร์นี้ที่ผมเลือกเนี่ย ก็คือผมต้องการดูวันที่ ยี่สิบหก กับ ยี่สิบเจ็ด เนี่ยเก็บเงินได้กี่บาท แต่ผมจะระบุใบขายใบขายกว้างๆ คือใบขายตั้งแต่วันที่หนึ่ง เดือนสิบสอง ของปี สองพันสิบเอ็ด จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนหนึ่ง ของปี สองพันสิบเอ็ด ในช่วงนี้เนี่ยอาจจะมีพวกเงินค้างเก่ามาด้วย ดังนั้นเนี่ยผมอยากดูว่าในวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด เนี่ยมีไปเก็บเงินของยอดตั้งแต่วันที่หนึ่งเดือนสิบสอง หรือเปล่า จึงเลือกพารามิเตอร์เช่นนี้ รายงานก็จะออกมาอย่างที่เห็นนะครับ เราจะมาอธิบายในช่องถัดไปนะครับ ดูนะครับผม รายงานของเรา ก็จะบอกว่านี่ก็เป็นยอดค้าง ใช่ไหมครับ อันนี้ที่มีเครื่องหมายดอกจันหนึ่งครั้งเนี่ยถ้าสองสองดวงเนี่ย เราจะมีหมายเหตุอยู่ด้านล่างเนี่ยครับ บอกอยู่ ว่าเพราะอะไร หมายเหตุของดอกจันสองดวงเนี่ย ยอดเงินค้างเป็นศูนย์นั่นหมายความว่า บิลใบนี้ไม่มียอดค้างแล้ว น่าจะโดนเก็บหมดแล้วนะครับผม พอเรามาดูข้างหน้าเนี่ย เป็นยอด ซี เอ็น ดี ก็คือการลดหนี้ ดังนั้นเนี่ยใบลดหนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นมาเพื่อหัก อาจจะเป็นเช่นเราสร้างใบลดหนี้ไว้เพื่อหักกับยอดขายเวลาเราจะลดลดส่วนลดให้ลูกค้านะครับ เราก็จะเอาใบนี้ไปหักกับใบ invoice เลย ดังนั้นเนี่ยใบใบที่หนึ่งเห็นไหมครับ ใบที่หนึ่งเนี่ยตั้งยอดไว้ เจ็ดหมื่นเก้าพัน ไว้สำหรับลดหนี้ เจ็ดหมื่นเก้าพัน ได้กระทำการไปแล้ว แต่ไม่ระบุเลขที่รับชำระเหตุผลเพราะว่าอะไรล่ะครับ อย่างที่ผมบอกไปมีดอกจันสองดวง เพราะว่าเราเลือกวันที่ ยี่สิบหก กับวันที่ ยี่สิบเจ็ด อาจจะมีการรับชำระในวันอื่น เห็นไหมครับ วันที่รับชำระ อาร์ วี ไม่ขึ้น น่าจะโดนรับชำระในวันอื่นไปนะครับ เป็นอย่างนี้ ดังนั้นจึงมีเครื่องหมายดอกจันสองดวง หมายเหตุตามนี้เลยนะครับ เป็นรายการขายหรือลดหนี้ที่ไม่ได้อยู่ในช่วงวันที่รับชำระที่ระบุไว้ ก็คือช่วงนี้นะครับ ไม่ได้อยู่ในช่วงนี้ อาจจะเป็นวันที่ ยี่สิบห้า หรือก่อนหน้านั้น หรือวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ก็ว่าไปนะครับ เห็นไหมครับ ระบุไว้แต่ระบุอยู่ในช่วงวันที่เอกสารขายก็คือนี้นี่เอง มันเลยดึงมาแสดงให้เราเห็นด้วย เหมือนกับเราอยากดูยอดขายอะครับ เช่นดูเพิ่มเติมนะครับ ดูเพิ่มเติมนิดนึง ไอ วี ซี ก็คือ Invoice C ก็คือใบเปลี่ยนของให้ลูกค้ามูลค่าจะเป็นศูนย์ทั้งหมดเห็นไหมครับ ดังนั้นเวลารวมยอดเงินเนี่ยจะไม่มีอะไรเพี้ยน ส่วนอันนี้เนี่ยถ้าเราเลือกพารามิเตอร์เช่นนี้แล้วเนี่ยพวกนี้จะไปตัดยอดให้เรา นั่นหมายความว่าเราต้องการดูยอดขายพวกนี้ด้วย ในช่วงวันนี้นะครับ ถึงอันนี้มันเป็นยอดที่เราอยากดูนะครับ เราก็ดูว่ายอดเก็บเท่าไหร่ อันนี้เก็บแล้วในช่วงวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ก็เลยไม่โชว์อันนี้ให้เราเห็นนะครับผม มาดูใบหลังนะครับ คล้ายคลึงกันมาก เห็นไหมครับ ยอดสรุปรวมตรงนี้ก็คือยอดเก็บเก่า มันจะเป็นยอดที่รวม invoice หลายๆใบ มี invoice ข้างเคียงหรือ invoice ที่ส่งผลกระทบมา มารวมกันอยู่ดังนั้นยอดนี้จะเป็นยอดก้อนกลมๆที่เราไว้อ้างอิงเฉยๆอันนี้คือยอดค้างเก็บ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เดือน สิบสอง จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนหนึ่งนะครับ จะมียอดที่เราต้องเก็บเท่านี้นะครับผมกับคนขายรายนี้ต้องไปตามเก็บมานะครับ แล้วก็ ใบนี้เนี่ยไม่มียอดเก็บเงินสดเลยในช่วงวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด นะครับ คนขาย ศูนย์ศูนย์ศูนย์เก้า ไม่ได้เก็บเงินสดมาเลย เขาแค่ ไปขายของตาม ใบอินวอยใบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นยอดขายเงินเชื่อมาสองยอด สามยอด สี่ยอด แล้วก็มารวมกันให้ตรงนี้ นะครับผม ถ้าเราอยากจะรู้เนี่ย เห็นไหมครับ เราขอดูยอดตรงนี้ เก้าพันห้าร้อย นะครับ รายนี้ ดอกจันสองดอกก็คือมีการเก็บไปแล้วเก่า แต่ยอดของ อินวอยใบนี้เนี่ย ใบขายใบนี้ ห้าพัน เอง ทำไมยอดคงค้างเก่าเก็บ เก้าพัน เหตุผลเพราะใบนี้เนี่ย น่าจะทำรับชำระ อาร์ วี น่าจะทำรับชำระลูกค้ารายนี้เนี่ย คือดึงบิลมาสองใบ อีกยอดหนึ่งน่าจะเป็น สี่พัน กว่าบาท ถ้าเราอยากรู้ว่าจริงไม่จริงนะครับ เราก็เปิดคอมพิวเตอร์ของเราขึ้นมาดูนะครับ เห็นไหมครับ พอเราเปิดขึ้นมาดูแล้วเนี่ย สังเกตได้ เบอร์สิบสาม คือใบตะกี้ยอด ห้าพัน บาท อ่ะ โทษทีครับ เห็นไหมครับ ยอด ห้าพัน บาท แต่เก็บคู่กับอีกใบหนึ่งคือเบอร์สาม อีก สามพัน กว่าบาท รวมแล้วก็ เก้าพัน บาทนั่นเอง มันจะเป็นที่มาของ ตัวเลขตัวนี้นะครับ โอเคนะครับผม แล้วเราก็จะมีดอกจันอีกประเภทหนึ่งคือดอกจัน หนึ่ง หนึ่งดวง อันนี้ก็แสดงว่า มีรายการชำระหนี้แบบหักล้างกันไปแล้ว โดยการดึงใบอินวอยซ์และใบลดหนี้เนี่ย มาทำรับชำระ นะครับผม ก็คือ เรามีใบ ลดหนี้อยู่ ห้าร้อย บาท แล้วก็ลูกค้าซื้อของเราไป ห้าร้อย บาท เราก็มาทำ รับชำระในหน้านี้นะครับ โดยการดึงใบลดหนี้กับใบ อินวอยซ์มาหักล้างกันตรงในตารางบน แล้วก็เซฟใบนี้ก็จะจบเหมือนกับการหักล้างหนี้ไปนะครับ มันก็จะขึ้นดอกจัน ในช่องนี้นะครับ แค่ดวงเดียวนี่ครับ ยอดค้างเนี่ยจะขึ้นดวงเดียว ถ้ามันขึ้นดวงเดียวก็เป็นไปตามกรณีตะกี้เลยนะครับผม